สิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คนที่เข้ามารอบข้างกายเราเป็นแฟนเราเป็นพี่น้องเราเป็นญาติเป็นเพื่อนเรานะฮะเป็นคนร่วมงานของเรา ล้วนเป็นความต้องการของเราทั้งนั้นไม่ว่าคนดีคนชั่วคนเลว มีเศรษฐีหลายคนนะครับที่ ที่เขา เคยเป็นคนจนมาก่อนนะฮะเคยเป็นคนจนมาแล้วก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนร่ำรวยได้นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไป ยกตัวอย่างคนอื่นคนไกลนะครับ ผมนี่แหละครับ <laughs> นะฮะ ก็ถามว่าเป็นเศรษฐีหรือยังนะฮะใน ในความเป็นจริงแล้วก็เรายังไปไม่ถึงถึงขั้นว่าเป็นเศรษฐีเนาะแต่ว่า ในความรู้สึกของเรานะมันไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครได้ศึกษาเรื่องการสั่งจิตเรื่อง เอ็น แอล พี เนี่ยท่านจะรู้ว่าการเป็นเศรษฐีนะทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันนะฮะถ้าใครได้ศึกษาลึกๆเข้าไปแล้วท่านจะรู้ว่า ความรู้สึกมันจะมาก่อนความจริงมันจะมาทีหลังนะฮะ มันจะประมาณนี้นะครับความรู้สึกผมนะมาตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> มาตั้งนานแล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองจะจนอย่างนี้ไปตลอดกาลนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ ให้มันเท่าทันกับ ยุคสมัยนะครับทุกคนเป็นไปได้ครับเรียนรู้เพิ่มเติมสิ่งไหนที่ไม่รู้แล้วก็เรียนรู้นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคุณชนาการนะครับสวัสดีครับท่านมหาเศรษฐีสวัสดีครับ <laughs> คุณชนาการนะครับมหาเศรษฐีเช่นกันเนาะนะครับอ่าก็ลองรับฟังกันดูนะครับ อ่ามีเรื่องอะไรที่อยากจะให้ผมพูดคุยนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือทักแชทมานะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องราวปลดล็อกชีวิตให้ทุกท่านนะครับทีละเปาะทีละเปาะเนาะนะครับการที่จะเป็นเศรษฐีได้มันต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนนะครับถ้าเราไม่ชนะใจตัวเอง สุดท้ายแล้วมันก็จะไม่เหลืออะไรเหมือนเดิมนะครับนะผมจะ ช่วยท่านให้ทุกท่านชนะใจตัวเองนะครับนะโอเคนะครับ ก็ขอแจ้งรายการเรียบร้อยแล้วเนาะเปลี่ยนชื่อรายการแล้วก็เวลาออกอากาศนะครับ ขอทบทวนนะครับขอทบทวนเมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะที่ผมออกอากาศนะฮะก็ สำหรับท่านที่ไม่ไม่ได้เข้ามาชมวันนั้นนะครับก็ขอ สรุปย่อๆให้ฟังก่อนแล้วกันว่า ทบทวนวันนั้นก็คือการทำงานของจิตสำนึกและการทำงานของจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องการทำงานของจิตสำนึกและการทำงานของจิตใต้สำนึกแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจระบบการทำงานนะฮะว่า มันมันจะไปถึงเส้นทางการเป็นเศรษฐีมันจะไปยังไงนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราล้วนเป็นความต้องการของเราทั้งนั้นนะครับ ต้องจำให้ดีนะครับคำคำนี้นะครับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คนที่เข้ามารอบข้างกายเราเป็นแฟนเราเป็นพี่น้องเราเป็นญาติเป็นเพื่อนเรานะฮะเป็นคนร่วมงานของเรา ล้วนเป็นความต้องการของเราทั้งนั้นไม่ว่าคนดีคนชั่วคนเลว คนยังไงนิสัยยังไงก็เข้ามาเพราะความต้องการของเราทั้งนั้นนะครับเราจะ เอาคนแบบไหนเข้ามาอยู่กับเรานะครับเราก็กำหนดเองเรากำหนดได้นะ อ่าโอเคนะครับอ่าทบทวนนิดนึงนะครับก็คือว่าการทำงานของจิตสำนึกเนี่ย จิตสำนึกก็คือนะครับนี่คือสมองของเรานั่นเองนะครับจิตสำนึกก็คือสมองนะก็คือความคิดนั่นเองนะครับอย่างที่เขาเคยเอ่อเขาเคยด่ากันเนี่ยไอ้อะไรนะเอ่อ คนที่ไม่มีไม่มีจิตสำนึก ความหมายก็คือคุณไม่มีความคิดไม่มีสมองนั่นเองนะครับเนี่ยฮะจิตสำนึกก็คือความคิดก็คือสมองของเรานะครับ อ่าอีกอันนึงครับก็คือจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกก็คือจิตวิญญาณของเราจิตวิญญาณก็คือจิตวิญญาณตัวนี้นะครับเขาจะไม่มีวันตายนะครับถึงว่าเราจะถึงว่าเราจะเสียชีวิตแล้วเนี่ยร่างกายเราเอาไปเผา จิตสำนึกก็คือสมองความคิดของเรามันจะตายไปกับมอดม้วยเป็นขี้เถ้าไปนะครับแต่ว่าจิตใต้สำนึกคือจิตวิญญาณของเราเนี่ยตัวนี้ครับจะไปเกิดใหม่เวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏจักรต่อไปนะครับถ้าใครทำดีก็ไปเกิดภพภูมิที่สูงขึ้นอาจจะเกิดเป็นลูกคนรวยก็ว่ากันไปเนาะถ้าใครทำชั่วอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่กรรมใครกรรมมันเนาะครับเนาะมันจะประมาณอย่างนี้นะอ่ะมาดูว่าจิตสำนึกของเราเนี่ยคือความคิดของเราเนี่ย มันมายังไงนะครับมันจะสั่งการไปยังไงไปถึงจิตใต้สำนึกยังไงนะครับจิตสำนึกของเราก็คือความคิดที่เขาบอกว่าถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นให้เราเปลี่ยนที่ความคิดความคิดของเราบางคนมีแต่ความคิดในเรื่องที่ไม่ดีความคิดด้านลบนะเราก็ ชีวิตของเรามันก็เลยติดลบไปเรื่อยๆเพราะว่าความคิดทุกความคิดของเรามันจะเป็นจริงนะครับ จิตสำนึกของเราเนี่ยจะผ่านมาทางห้าช่องทางนะครับห้าช่องทางก็คือ ทวารทั้งห้านะครับตาหูจมูกลิ้นกายนะครับไม่ว่าเราจะรับข้อมูลทางการดูการฟังนะครับการรับทางกายลิ้มรสต่างๆพวกนี้นะครับมันจะเก็บข้อมูลรวบรวมเข้ามาเป็นความรู้สึกนะครับนานวันนะครับความรู้สึกจะกลายไปเป็นกรรมนะครับกรรมตัวนี้จะไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราคือในจิตวิญญาณของเราแล้วนะครับเมื่อกรรมของเรามันถึงกรรมแล้วเนี่ยกรรมของเรามันก็จะผันมาเป็นความจริง นี่คือการทำงานของจิตสำนึกมาที่จิตใต้สำนึกนะครับ มีอ่าเอาพูดง่ายเลยนะครับว่ามาจากจิตสำนึกก็คือความคิดของเราเนี่ยสะสม บ่อยๆเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเก่าๆนะครับมาเป็น ความรู้สึกนะครับความรู้สึกนานวันนานวันความรู้สึกเดิมๆแล้วก็ฝังมาเป็นกรรม กรรมก็จะอยู่ในจิตใต้สำนึกนะครับจากจิตสำนึกลงมาหาจิตใต้สำนึกผ่านมาความรู้สึกแล้วมาผ่านมากรรมมาที่จิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกก็จะผันออกมาเป็นความจริง ถ้าเราอยากได้อะไรให้เราคิดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆพูดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆฟังเรื่องนั้นบ่อยๆทำอยู่เป็นประจำเป็นนิสัยของเรานะครับมันจะกลายมาเป็นความรู้สึกเองนะครับความรู้สึกตัวนี้แหละครับมันจะกลายมาเป็นกรรม ถ้าใครมีกรรมแล้วมันจะผันออกมานะครับหรือ reaction ออกมานะครับมาเป็นความจริง เห็นไหมครับคำพูดความคิดการกระทำของเรามันเป็นความจริงทั้งนั้นนะครับไม่รู้ว่าใครจะพูดเลวร้ายต่างๆบางคนพูดว่าเหนื่อย ล้าอ่อนเพลีย เศร้าซึมพวกนี้ครับชีวิตของคุณก็จะอยู่อย่างนั้นแหละครับ อ่ามันจะอยู่อย่างนั้นไปตลอดนะครับนี่คือการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกนะอันนี้ผมทบทวนให้ฟังสักนิดนึงนะครับหัวข้อเมื่อวันที่แล้วเนาะหลายๆคนถ้ายังไม่ได้เข้ามาฟังก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทข้อสรุปสักนิดนึงนะครับถ้าเรารู้เรื่องการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกแล้วเนี่ยเราจะรู้ช่องทางเลยว่าเราจะเดินไปยังไงให้ไปถึงเศรษฐีให้ได้นะครับแต่จะไปได้ยังไงเราก็ต้องนะครับบอกบอกเลยนะครับว่าคนที่จะไปถึงได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่ไม่ยึดติดแล้วก็ต้องปล่อยวางด้วยนะครับถ้าเราอยากจะได้เงินล้านเราก็พูดถึงแต่เรื่องเงินล้านชมคลิปเงินล้านแล้วก็นึกถึงแต่เงินล้านบ่อยๆแต่ถ้าเราขยันขยอเมื่อไหร่จะได้เนาะเมื่อไหร่จะมาเนาะอย่างนั้นจะไม่มีทางได้นะครับเขาเรียกว่าคุณยังยึดติดอยู่ คุณต้องไม่ยึดติด คุณพูดไปแล้วคุณก็มีความรู้สึกใส่ความรู้สึกดีๆลงไปเท่านั้นจบ ทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆครับ มันยังไม่มาหรอกครับมันยังไม่ได้ปุ๊บหรอกครับมันยังไม่ได้เงินล้านปุ๊บปั๊บทันทีนะครับแต่บางคนก็ไม่แน่นะอาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมนะฮะแต่ของผมนะครับเอาของผมเลยนะครับผม ผมต้องการเงินล้านอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถามว่าเงินล้านมันมาถึงหรือยังมันยังมาไม่ถึงหรอกแต่รูปแบบการมาของมันมันมาเป็นหมื่นมันมาหลักพันมันมาหลักแสนมันค่อยๆมาแล้วนะฮะเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับการสั่งจิตนะครับเราต้องรู้เรื่องการทำงานของจิตใต้สำนึกนะฮะเราจะได้รู้ว่ากลไกการที่จะไปร่ำไปรวยได้เนี่ยมันเป็นยังไงมันจะไปได้ไหมนะครับ โอเคนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับ นะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวแทนนะครับตัวแทนเสริมอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบอร์สิบเนี่ยก็จากฝากร้านก็เรียนเชิญได้เลยนะครับโอเคนะครับยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพเนี่ยครับผู้สนับสนุนรายการของเราก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบอร์สิบนะครับฝากให้ทุกท่านไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับตัวนี้สามารถช่วยดูแลสุขภาพได้จริงนะครับวันนี้ผมจะพูดสักนิดนึงนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีที่มีปัญหานะฮะ ภายในนะครับมีปัญหาภายในมดลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตกขาวหนาวในอกมดลูกสกปรกคันภายในมีกลิ่นภายในช่องคลอดหลวมไม่กระชับ หรือจะเป็นถึงขั้นมะเร็งนะฮะมะเร็งปากมดลูกนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบอร์สิบตัวนี้ช่วยท่านได้จริงนะครับขอฝากไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับตัวนี้นะครับถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราก็คงไม่มีรายการดีๆมาเล่าเรื่องราวดีๆให้กันฟังนะครับเนาะฝากกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับสำหรับท่านที่อยากเป็นตัวแทนนะฮะท่านอยากที่เป็นตัวแทนก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเนี่ยครับตัวแทนของเราที่ฝากร้านอยู่ในด้านล่างนี้นะครับก็เข้าไปคุยไปศึกษาหาข้อมูลกันนะครับหรือท่านอยากเอาไปทานนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับลองเข้าไปสอบถามดูว่า มันช่วยได้จริงไหมมันดีจริงหรือเปล่านะครับสมคำโฆษณาไหมหรือแค่หลอกลวงอ่ะลองเข้าไปถามดูนะ อ่า ผมรับประกันเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยเรื่องของคุณสุภาพสตรีได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ได้อย่างแบบเบ็ดเสร็จด้วยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตกขาวมีกลิ่นภายในต่างๆนะครับท่านเอาไปทานแล้วมันจะทำให้มดลูกท่านเข้าอู่ถ้ามดลูกเข้าอู่แล้วนะครับสิ่งที่คุณไม่อยากได้เขาก็จะให้เรานะครับนั่นก็คือหน้าตาคุณจะใสนะครับผิวพรรณคุณจะผ่อง แน่นอนนะครับโอฟูลูฟิตแน่นอนนะครับลองเอาไปทานดูแล้วท่านจะรู้ด้วยตัวของท่านเองนะฮะ โอเคนะครับฝากผู้สนับสนุนรายการเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ